ตั้งแต่กำเนิดพิภพวานรปี สองพันสิบเอ็ด รุ่งอรุณแห่งพิภพวานรปี สองพันสิบสี่ จนมาถึงมหาสงครามพิภพวานรปี สองพันสิบเจ็ด ก็ต้องบอกตรงๆว่านี่เป็นแฟรนไชส์หนังชุด Planet of the Apes ที่สร้างออกมาดีแล้วคุณภาพไม่ drop เลย เป็นสามภาคที่นับว่าเป็นของดี และล่าสุดหลังจากทิ้งห่างไป เจ็ด ปี กับการมาของ Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานร ที่เล่าเรื่องราว สามร้อย ปีต่อจาก War for the Planet of the Apes แต่เปลี่ยนผู้กำกับจาก Matt Reeves มาเป็น Wes Ball ตอนแรกยอมรับว่าแอบหวั่นใจว่าหนังจะออกมาดีไหม แต่พอหลังจากที่แอดได้ดู ส่วนตัวขอยกให้ภาคนี้เป็นภาคที่สนุกแล้วก็ดีที่สุดครับ ด้วยความที่หนังมันถูกเซตฉากให้เกิดขึ้น สามร้อย ปี หลังจบจากยุคของซีซ่า ซึ่งวิวัฒนาการของมนุษย์ถดถอย และถูกแทนที่ด้วยอารยธรรมของวานร และด้วยความที่โลกใบนี้มันกว้างใหญ่ วานรก็เลยถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม หลายเผ่า มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ส่วนมนุษย์ก็กลายเป็นเพียงสัตว์โลกที่ล้าหลัง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ บทหนังจึงสามารถเอื้อให้เปิดโลกใบใหม่ เหมือนเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ตัวละครใหม่ และสถานที่ใหม่ ซึ่งเป็นฉากหลังของโลกที่รกร้าง แอดชอบครึ่งเรื่องแรกของหนังมากเลยครับ มันเป็นการปูเรื่องของโนอา ลิงชิมแปนซีธรรมดาที่อาศัยอยู่ในเผ่าวานรอินทรี การปรากฏตัวของเม มนุษย์สาวผู้ลึกลับที่มีเบื้องหลังน่าสงสัย และที่ชอบที่สุดก็คือรากา ตัวละครคุณลุงอุรังอุตัง มันเป็นครึ่งเรื่องแรกที่เต็มไปด้วยโมเมนต์ของอารมณ์ร่วมที่ดีมากๆ หลายคนอาจจะบอกว่ามันยืดยาดไปหน่อย แต่ส่วนตัวแอดแอดชอบช่วงเวลาของการปูตัวละครตรงนี้มากเลย มันมีทั้งความดราม่า มุกตลกน่ารัก ที่ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากคุณลุงรากา แล้วก็ความอบอุ่นในความสัมพันธ์ระหว่างโนอา รากา แล้วก็เม ถึงแม้มันจะเป็นช่วงสั้นๆ แต่หนังก็สามารถทำให้ช่วงเวลานั้นกระทบใจคนดูได้ ซึ่งระหว่างที่ปูเรื่องมาเรื่อยๆ หนังก็ใส่ประเด็นความขัดแย้งระหว่างเผ่าของโนอา กับทัพวานรจอมโฉดของ Proximus Caesar ผู้ซึ่งนำคำสอนของซีซ่ามาบิดเบือน แถมยังคอยตามล้างบางเผ่าวานรอื่นๆ คอยกดขี่และจับมาเป็นทาส ระหว่างนั้นพวกมันก็ออกค้นหามนุษย์สาวลึกลับ ซึ่งก็คือเมนั่นเอง ซึ่งเมนี่แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำไปสู่การครอบครองเทคโนโลยีโบราณของมนุษย์ ครึ่งเรื่องหลังก็จะประมาณนี้ครับ มันจะเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นมันๆ ฉากหลังของโลกอันรกร้าง และการต่อสู้สุดเข้มข้นในช่วงท้ายเรื่อง อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกชอบมากๆเลยก็คือ หนังสามารถสร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดูได้ดี ดูเรื่องนี้พูดตรงๆว่าแอดไม่สามารถเลือกข้างได้เลย ถึงแม้ระหว่างที่ดูมันจะมีความแบบเอ็นเอียงไปทางฝั่งของโนอา ซึ่งบทมันก็เอื้อเนาะ เพราะว่าโนอามันก็เป็นพระเอกอะแถมยังมาจากเผ่าวานรธรรมดาธรรมดาที่เป็นฝ่ายถูกกระทำด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกครับที่คนดูส่วนใหญ่จะเลือกข้างได้ แต่ถ้ามองถึงความเป็นจริง มองผ่านสายตาของมนุษย์ ซึ่งเราก็คือมนุษย์เนาะ คำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะยืนอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมครับ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงที่ว่าบทหนังสามารถทำให้เรารู้สึกเลือกข้างไม่ได้ ทั้งๆที่เราก็เป็นมนุษย์ ในขณะเดียวกันตัวหนังก็ทำให้คนดูรู้สึกถึงความไม่น่าไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตาม ตอนที่ดูก็จะเกิดความรู้สึกตลอดเวลาว่า เออมนุษย์นี่มันก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ มาที่งานสร้างกันบ้างครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าผู้กำกับเวสบอลทำดีทำถึงไม่มีที่ติ โดยเฉพาะพระเอกที่แท้จริงของเรื่องก็คือ ซี จี ไอ ลิงกับโลกที่เป็นฉากหลัง ซึ่งบอกได้เลยว่าเนียนกริบแทบจะไม่มีข้อบกพร่อง คือพยายามนั่งจับผิดแล้วจับผิดอีก แถมดูบนจอ IMAX อีก ก็ยังไม่เห็นข้อผิดพลาด เป็น ซี จี ไอ ที่เนียนตาทั้งฉากกลางวันแล้วก็ฉากกลางคืน การเคลื่อนไหวของลิง การแสดงสีหน้าของลิง มันให้ความรู้สึกสมจริง จนแบบแทบจะแยกไม่ออกว่าอันไหนของจริง อันไหนคือ ซี จี ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้คนดูอินกับเรื่องราวก็คือการแสดงสีหน้าที่สมจริง อันนี้นี่แหละครับ คือเอางี้นะ ตั้งแต่ดูหนังชุดนี้มาทุกภาคเลยนะ แล้วดูในโรงทุกภาคด้วย ภาคนี้เทคนิคภาพดีที่สุดแล้ว คุ้มกับทุนสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน และควรค่าแก่การเข้าชิง Best Visual Effect ทุกเวทีล่ารางวัล และยิ่งถ้าได้รางวัลขึ้นมาก็จะไม่มีข้อกังขาอะไรเลยครับ เพราะว่ามันเหมาะสมที่จะได้แบบสุดๆ เหมือนอวยนะ แต่ลองไปดู คืองานดีแบบน้องๆอวตารเลย มาว่ากันที่นักแสดงและการแสดงบ้างครับ เรื่องนี้มีมนุษย์อยู่เพียงคนเดียวที่เป็นตัวละครหลักนั่นก็คือเฟรย่าอลัน ที่รับบทเป็นเมย์ มนุษย์สาวลึกลับเพียงคนเดียวในฝูงวานอน เฟรย่าให้การแสดงที่น่าสนใจด้วยใบหน้าที่สวยแต่ก็อมทุกข์นิดๆ แถมยังสามารถเล่นให้คนดูเกิดความสงสัยและไม่น่าไว้ใจได้ดีมากๆ ชอบที่สุดน่าจะเป็นซีนที่เธอตัดสินใจเปิดเผยความสามารถในการสื่อสารครับ เป็นซีนที่ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ สำหรับแอดนี่คือ best scene ของภาคนี้เลย ดูแล้วแบบลุ้นจิกเบาะส่วนนักแสดงหลักคนอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นวานอนที่อยู่ภายใต้เทคนิค ซี จี ไอ Motion Capture ครับ ซึ่งทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ บวกกับการ mocap ที่สมจริงขั้นสุด ทั้งในส่วนของการแสดงท่าทาง สีหน้า อารมณ์ แล้วก็แววตา คือมันเรียวจนรู้สึกว่าถ้าบอกว่าเอาลิงมาแสดงหนังจริงๆ ก็เชื่อนะ แต่ที่ชอบที่สุดส่วนตัวแอดคือปีเตอร์มาคอน ที่รับบทเป็นลากา อูรังอูตังหนึ่งเดียวของฝั่งพระเอก เล่นได้แบบน่ารักแล้วก็อบอุ่น กลายเป็นอีกหนึ่ง character ตัวโปรดไปเลยครับ ชอบมากๆ และแอดเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะชอบตัวละครตัวนี้ด้วย มาถึงข้อเสียครับ เอาจริงๆ ตลอดเวลาที่นั่งดูแอดมองไม่เห็นข้อเสียนะ คือมันเป็น สองชั่วโมงครึ่งที่ไม่มีช่วงเวลาที่น่าเบื่อเลย มันดูแบบ joy ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปตลอดทั้งเรื่อง แต่ถ้ามานั่งวิเคราะห์กันจริงๆ ก็น่าจะเป็นประเด็นของสิ่งที่อยากให้หนังเจาะลึก และเพิ่มเข้าไปให้มันหนักแน่นกว่านี้ครับ อย่างเช่นเรื่องความสัมพันธ์ของโนอากับสองเพื่อนวานอนที่มีความเบาบางเล็กน้อย แล้วก็ตัวของโนอาเองที่เรียกได้เลยว่าน่าจะเป็นตัวหลักในภาคต่อๆไป ในระดับเดียวกับซีซ่า แต่ในระหว่างที่ดูแอดกลับรู้สึกว่าโนอายังไม่ถึงกับระดับที่เป็น The New Caesar แต่ก็นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแอดเข้าใจได้ว่า เพราะนี่มันเป็นแค่ภาคแรกของโลกยุควานอน ซึ่งเป็นโลกยุคใหม่ เพราะถ้าใครดูมาแล้ว มันก็ชัดเจนว่าหนังมันจะมีภาคต่อแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ยังพอมีเวลาที่จะทำให้ความสัมพันธ์แล้วก็ความสำคัญในตัวละคร พัฒนามากขึ้นไปอีกจากภาคนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบ้านที่หนักหนาอยู่สำหรับใครก็ตามที่จะมาสร้างภาคต่อไป แต่เท่าที่ดูจากกระแสนะครับ กระแสในแง่ดีด้วยนะ เวสบอลน่าจะได้กลับมาสานต่องานตัวเองครับ ถ้าเขาไม่ปฏิเสธที่จะกลับมาซะก่อนนะนะ สรุปโดยรวมสำหรับ Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานร ไปดูเถอะครับ โดยเฉพาะแฟนหนังชุดนี้ที่ตามกันมาทุกภาค ภาคนี้ไม่มีทางที่คุณจะผิดหวังจริงๆ เผลอๆอาจจะเป็นภาคที่ชอบมากที่สุดเหมือนแอดก็ได้นะ เพราะเอาจริงมันคือภาคที่เปิดโลกใหม่ของหนังพิภพวานรเลยนะ แล้วแบบจบดีด้วย จบแบบไม่ถึงกับค้างคามาก แต่ก็น่าตื่นเต้นและน่าสนใจพอตัว บอกได้เลยว่าหนังสามารถต่อยอดเรื่องราวไปได้อีกไกลแสนไกลเลยครับ มีอีกหลายประเด็นที่สามารถเอามาเล่าได้ แล้วเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆ ไม่แพ้งานสร้างที่คิดว่าน่าจะใหญ่โตพอกัน คือตอนนี้ส่วนตัวอยากดูภาคต่อแล้ว ถ้าสร้างเลยก็ไม่ติดนะ พร้อมดู ลุ้นอย่างเดียวคือตอนนี้หนังจะเปิดตัวทำรายได้เท่าไหร่ แต่ก็แว่วมาว่าน่าจะทำรายได้สุดสัปดาห์ประมาณ ห้าสิบ ล้านบวกๆ และคิดว่าอาจจะใกล้เคียงแล้วก็ปิดรายได้ไม่แพ้ภาคก่อนๆ ที่สำคัญกระแสดีมาก ค่อนข้างไปในทางบวกด้วย หนังไม่มีฉาก end credit นะครับ และถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ดูบนจอ IMAX งานสร้างและเทคนิคพิเศษระดับนี้ดูบนจอเล็กๆ เสียดายตายเลย อารมณ์เหมือนดูอวตารบนจอเล็กอะความสนุกมันหดหายไปเยอะเลยนะขอบอก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือถ้าใครไปดู Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานรมาแล้ว คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย